โย มันขึ้นบ่
สวัสดีครับผม นี่คือการถ่ายทอดสดครั้งแรกครับพี่แอร์
ว่าไง สดครับผมสด
สดๆเลย
อะไรสดวะ
มันมีระบบไลฟ์สดใน YouTube ไปลองกดดูนี่แหละวะเฮ้ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยวะ
เฮ้ยมีฟิลเตอร์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย อย่างเฟี้ยว
ชื่ออะไรกันบ้าง เฮ้ยดู The Snack จริงไหมเนี่ย สวัสดี65คนครับผม
เย่เย่เย่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงสวัสดีค่ะค้างเย่เย่เย่
โอ้รัวว่ะเฮ้ย
เอาสวัสดีน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากำลังทำอะไรกัน
ถ่ายคลิปวันวาเลนไทน์พี่
ถ่ายคลิปวาเลนไทน์
รู้ไหมวันวาเลนไทน์วันที่เท่าไหร่
รอ
มันมาก
อยากให้เราทำคลิปอะไรวันวาเลนไทน์
เม้นเลยบอกเลยพิมพ์บอกเลยตอนนี้อ่านกันสดๆเลย
จะทำเนี่ยกำลังจะถ่าย ยังไม่รู้จะถ่ายอะไร
หยุดหยุดหยุดห้ากดติดตามนะ
พี่ครับพีเอสหายไปไหนพีเอสทำงานอยู่ครับผมพี่ปอนน่ารักสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอของพี่เย็นไม่มาครับผม
พี่ยิน
เยอะมากคอมเมนต์พี่แอร์น่ารักขอบคุณครับพี่โน่หายกี่นาทีแล้ว1
700 แล้ว
นาทีครับผมตอนนี้คนดู780คนโอ้โหเยอะว่ะ
ใครเข้ามาแล้วกระทืบไลค์กระทืบไลค์เลยครับเข้ามาแล้วช่วยกระทืบไลค์ด้วยมา
เอาดิ เรียกชื่อพิซซ่าเย็ดเป็ดใช้แอปไลฟ์สดแล้วครับครับผมใน YouTube เรามีไลฟ์สดแล้วครับพี่โอ๋มึงพูดอะไรหน่อยสิ นั่งกินแรงกินเฟรมคนอยู่เนี่ย มึงทำหน้าที่อะไรตอนนี้
เปิดเพลงให้ฟัง
โอ้โห
มาใครเข้ามากระทืบไลค์เยอะครับ
เฮ้ยจะ1,000 คนแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ยังไงวะเนี่ยไม่ตั้งตัวเลยว่ะ
เยอะมากเยอะจริงๆ
อยากถามอะไรถามก็มา
เซอร์ไพรส์ขอ
เพียงแค่แท็กอับดุลโหล
ฮะ
น้องๆครับใครที่ส่งมารายการส่งมาส่งกลับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ครับแต่รอ
นะ ตอนนี้ wristband กำลังผลิตอยู่ครับเพราะของส่งมาเยอะเกินคาด
มัน
wristband เราไม่พอนะครับผม
ใคร
อ่านคอมเมนต์หนูหน่อยอ่านแล้วครับ ให้พี่โอ๋ถอดแว่นหน่อยเฮ้ย
พี่จีโน่ครับพี่โอ๋ถอดแว่น
ไม่ได้ว่ะไม่ได้โอ้เดี๋ยวจอแตกนะถอดแว่นนี่จอแตกนะ
ไม่ได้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 
กระทืบหน้าพี่แอร์อ้าวหำน้อยโอ้ย
เฮ้ย
<laughs> จูบกันเหรอ วันวาเลนไทน์อยากให้ทำอะไรครับผม คนดู 1,000 คนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันวาเลนไทน์อยากให้พวกเราทำอะไรหรือเปล่า
จีบสาวจีบสาวจีบสาวอ่ะ
จีบสาวอ๋อ
แฟนอยู่ไหน
เอางี้ เรากำลังจะถ่ายเกี่ยวกับใบ้ๆแล้วกันเกี่ยวกับเพลง อยากให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะช่วยคิดว่า อ่ะถ้าพูดถึงวาเลนไทน์อ่ะความรักอ่ะ
นึกถึงเพลงอะไร
เพลง นึกถึงเพลงอะไรไม่ว่าจะเพลง
อืม
ไม่ใช่เพลง
ประเทศไหนก็ได้นะ
ไม่ใช่เพลงแค่เพลงไทยนะอินเดียสากลญี่ปุ่นจีนเกาหลีอินโดนีเซียอะไรเอาให้หมดเลย
ใช่ เพลงอะไรที่นึกถึงวันวาเลนไทน์
เออ
ใช่ใช่เกี่ยวกับความรักใช่ไหม
เราจะมาทำคลิปวันวาเลนไทน์เอาเพลงอ่ะเพลงที่เกี่ยวกับความรักนะ เพลงอาย อาอียาอียาอาอียาอียา
ก็พอ
รักบ่เพลงนี้เพลงรักบ่
พี่เอสจีบสาวเพลงล็อกเพลงฉันก็คง แค่โสด
เพลงอะไรดีเพลงเกี่ยวกับวาเลนไทน์เราจะทำคลิปอ่านกูหน่อยอ่านแล้วนะครับ จีบสาวเอาเพลงอ่ะอยากได้เพลงอ่ะตอนนี้เราคิดเพลงกันไม่ออกเพลงอ้าว อ้าวใช่ป่าวะอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ได้บอกว่าเธอจะเลือกเอาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่รักแล้วไม่ใช่แล้ว
เอาใครเข้ามาแล้วกดไลค์เลยครับกดเยอะๆครับกดไปเยอะๆครับ
อ่านผมหน่อยสิอ่านแล้วครับคนไลค์ แค่โสดแค่โสด
ทะเลสีดำว่ะพี่
ทะเลสีดำ
ข้างๆจีบสาวจูบ
เช้า เพลงไม่เคยจูเนียร์บอกเพลงไม่เคย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันค่าแค่ไหน
เฮ้ย รักปะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สวยงามนั้นได้ค่าเท่าไรเฮ้ย
ไม่เคย
เออได้น่าสนใจน่าสนใจ
ที่เรามีกันเอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโอ้โห
ไอ้มันเหมือนลืมความหลังอะ
พี่อ่านหน่อยอ่านแล้วครับอ่านไปหน่อยอ่านหน่อยมันเยอะมากครับคอมเมนต์ตอนนี้
เพลงรักเพลงเกี่ยวกับความรักไม่รู้
PPAP พี่
ขาดใจ
ไม่อยากจะขาดใจ
ตัวเอง
ที่มันชอบ
จะไปแย่งชาวบ้านเขาเลย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้ว เพลงเด้าเด้าได้ก็บอลุดเด้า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 ไม่ใช่
เดาทั้งเพลงเลยเนี่ย
อ้าวก็ไม่ใช่รอเลย
เออหล่อเลย
ใช่ปะ
ร้องไงอ่ะ
จำไม่ได้วะ ตัวร้ายที่รักเธอ ตัวร้ายที่รักเศร้าๆนะ
หน้าหนาวที่แล้ว
หน้าหนาวที่แล้วไม่รักนะไม่อ่อนเลยเพลงเธอ คนมีเสน่ห์
ดูรวม
แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
พี่ทำอะไรครับกำลังให้น้องๆช่วยต่อเพลงครับผม
คือเราจะหาเพลงคนมีเสน่ห์
ได้อยู่นะ
วายร้าย
จะถึง1,000 ไลค์แล้วครับขอ 1,000 ไลค์ได้ไหม
วายร้าย
ได้แค่
แค่นั้น
ธรณีกันแสง
เฮ้ยพี่จะถึง1,000 ไลค์แล้วว่ะ
ฮะ
เฮ้ยโอกฉุดละ ฉันก็คง รักไหม
ไม่อกหักเลย
แค่คุณ
รู้เอ้ยรู้ไหมว่าเราเจอกัน
มึงฟังจริงไหมเนี่ย
อ๋อ
คู่ครอง
คู่ครอง นางฟ้าจำแรงว่ะ โชมเอ่ยโชมงาม
ละลามแท้ลานตะลึง เพลงหยุด
หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้
อ่านผมหน่อย
ลูกอมว่ะเพลงมือ
มือปืนแพ้ทางเกลียดแฟนเก่าของเธอ
เย็ดวัวเพลงอะไรวะ
ไม่รู้
รักเดียวอ่ะพี่ บอกให้รู้ว่า
ตาบชุลีดิน
เออ
ร้องไงนะ
โชว์ได้เหรอ
ร้องไงวะ
อ้าว
วิ่งก้าวชมงามงาม
อ่านหน่อยนะอ่านแล้วครับพูดตรง
เฮ้ยจะ1,000ไลค์แล้วอีก20
ๆหน้าหนาวที่แล้วพี่
ไลค์ ขอ1,000ไลค์
ไม่ผิดหรอกที่รัก
ไม่ผิด
หรอกที่ละหมูเศร้าเอาเพลงรักแบบรักแบบความรู้สึกดีๆอ่ะมัน
ตัวอย่างไง
วาเลนไทน์
ตัวอย่าง
อย่าง
คนหายไปหมดเลย
ฮัลโหล
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เราครบ1,000ไลค์
เมื่อกี้ใส่เข้าครับ
เพลงจูบ
จูบ
รักฉันรักเธอและรู้ว่าเธอรักฉัน
มีแต่รักว่ะ
ฉันมี
เจอความรักทนอยู่ชั่วนิรันดร์เฮ้ย เอา
ได้ได้
ให้เดี๋ยวให้โอ้เพลงนี้
ได้เลย
ลูกอม
ชื่อเพลงอะไรจำไว้นะ
เอาข้อความพี่แอร์มาเพลงอะไรจูบ
จูบจูบโอเค
จูบ
เพลง
กวางขาวฉัน
พี่ไอแฟนก็ครบกี่คน
แต่งงานกันนะ
กอดได้แต่งงานกันนะ
คนละจูบว่ะพี่
ลูกอม
ลูกอมอ๋อ
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่ไหม
มีแล้วเราหยุดคิดด้วยลิสต์ละแค่บอกว่ารักเธอมีภูที่ปอนร้องอ่ะ
ไอ้นี่อะไรนะ
รักคนมีเจ้าของมันไม่ใช่ดิ
เอาแบบไม่มีเจ้าของดิ
ร้ายก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันวะ
ใครที่เป็นตัวบ้าที่เป็น
รักเธอเสมอเวลาตายเวลาตาย
เสมอ
ปากกว้างก็ปากมันว่างเงยเธอเธอคิดถึงฉันแต่ฉันมาเจาะแจ๊ะเธอ อะไรวะแค่โสดโสดโสดทั้งนี้ยังโสดโสดดาวก็รักก็กอดกอดดาวใช่ไหม
ฟ้ามาโปรดฉันมาโปรด
เพลงสิ่งของ อุ้ยมันซึ้ง
เฮ้ยซึ้งซึ้ง
เพลงไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันมาตั้งนานวันที่เธอจะเป็นของใครอกหักรักตูด
รักตุ๊ด
เฮ้ย
เพลงจูบอะที่เห็นเนี่ยเยอะ
ได้จูบ
เพลงจูบ
เบาๆไงบางเวลาไม่เป็นไรกติกอยู่ไกลบางเวลาไม่ทันใจใบร้ายคำแพงแต่งงาน
จะ10 นาทีแล้วแป๊บเดียวเอง คนดู
อยากให้พี่ปอนจูบ
1,000 คนครับ ขอบคุณมากครับผม เพลงของจูบจูบจูบเยอะ
จูบไปแล้ว
เออ
เอาไปแล้ว
โอเคโอเค
คัดได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบไปเฉย
ให้อีก1 นาทีครึ่ง10 นาทีเราไป
เดี๋ยว10 นาทีผมไปแล้วครับ
กระทืบไลค์ครับใครเข้ามากระทืบไลค์เยอะๆ
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เพราะรู้แล้วว่ากดยังไงเมื่อกี้กดไม่เป็นลองซ้อมอยู่ เพลงจูบเดี๋ยวจะไปอัดเพลงจูบแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
เตรียม MV เลยว่า MV เป็นไง
มาอีก1 นาทีเราจะไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ แล้วฟิตนาวมาเหรอ ใช่แล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันนะไกลแล้วนะ
ครับกดไลค์ไว้เลยนะครับ กดไลค์เยอะๆ
ขอบคุณนะครับสำหรับ 1,000 คนดูนะครับปีพวกมึงคิดว่าจะร้องเพลงอะไรก็ร้องไปจะ20 นาทีแล้วไม่ได้จะร้องกูมาถามชื่อเพลง geno เข้ามาดูครับผม
geno เข้ามาดูครับ
ใช่ตัวจริงป่ะวะ
ตัวจริงแหละ
เดี๋ยวไปแล้วคิดไม่ออกไงคิดงานไม่ออกเลยถามเพื่อนๆช่วยคิดกัน จูบเยอะโอเค
ได้
ได้ ไม่อ่านเลยอ่านแล้วนะครับเพนพิช
เดี๋ยวจะจูบให้ ชิระระ
ช่วยชา
ชื่อเหี้ย
เกลียดเมียที่สุดในโลก จูบรักนะจ๊ะ
ยังว่างๆอยู่ในใจ่
แค
ยังว่างๆอยู่ใช่ไหม
แล้วอยู่ใช่ไหมรู้หรอก
ไปแล้วครับผม
ไปนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
เราพบกันครับ
เดี๋ยวมาทำไลฟ์ใหม่บ๊ายบาย